เป็นรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่ครับ
มณีนาคราชนั้นเกิดจากบุญญาฤทธิ์ของพญานาคราช
ก็ขอสวีดัสสวัสดีกันครับ
นาคราชเป็น
วันนี้ผมพามาเปิดตัวกันที่ มุมเมืองศรีราชา อยู่บนยอดเขา สำนักพระครูที่สูงมองไปเห็น เมืองศรีราชาแล้วก็ทะเลบางแสนเลยฮะนี่
มิตรภาพ
สูงมากอะขึ้นมา แต่ขึ้นมาก็ถือว่าคุ้มค่ามากฮะไปเดินชม บริเวณรอบๆกันดูครับ
ดอกไม้ธูปเทียน
งดงามอลังการครับผมวันนี้
ให้
นะ
ที่มณีนาคราชลูกแก้ว
งดงามมากครับ บอกเลยว่างดงามจริงๆ ถ้ามาแล้วอาจ ไม่เสีย เวลาการเดินทางมาจริงๆครับผมที่นี่ บอกเลยว่างดงามจริงๆฮะ กล้องอาจจะย้อนแสงบ้างนะ แต่บอกได้เลยว่างดงามจริงๆครับนี่ ครับ มองมุมไกลๆครับพี่น้อง งดงามจริงๆครับ วิวมุมสูง ที่สำนักสงฆ์ เขาพระครูครับผม มองเห็นเมืองศรีราชาเลยอืมสวยงาม มองกันรอบๆครับ
กองละหนึ่งร้อยบาทเพื่อพระอาจารย์ที่อุโบสถ
ก่อนเดินทางกลับ
ถ้าท่านใดกองเยอะอยากจะช่วยต่อเสาพระอุโบสถก็กองละห้าร้อยจ้ะ
พามาชมบริเวณนี้ บอกตรงเลยว่างดงามจริงๆครับผม ถ้ามากันแล้วอาจจะไม่ผิดหวังนะ
อ่าลำดับแรกนะจ๊ะเอาดอกไม้สดก่อนที่ตู้แรกเลยใส่ตู้เลยเท่าไหร่ก็ได้ห้าบาทสิบบาทมาด้วยกันใส่ยี่สิบก็ได้แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนให้ครบนะจ๊ะอย่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ
เนี่ย บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับที่กับการเดินทางมา
เทียนเอาไปด้วยจ้า แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่เต็นท์สีขาวไปไหว้พระพุทธในอาคารจ้ะ
เนี่ย
อ่าการไหว้พระพุทธก็คือการเคารพในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอดรองเท้าของเราจะใส่รองเท้าวัดขึ้นไปจ้าอ่าเพราะว่าพื้นมันร้อนบ้านโยมเป็นลานปฏิบัติธรรมถ้าขึ้นตอนนี้ก็ถ้าไม่ใส่รองเท้าก็ร้อนนะจ๊ะ
หืม อะไรอ่ะ
อ่าเขาเอาไว้สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นญาติโยมจ้ะ ขึ้นตีห้าครึ่งกับหกโมงเย็น พระอาจารย์ไลฟ์สดลงทางเฟซบุ๊กทางรองเท้าลงทุกคนนั่งสมาธิด้านบนจ้ะเพราะว่าด้านบน
บอกเลยครับว่างดงามอลังการตามท้องเรื่องจริงๆฮะ ถ้ามาแล้วอาจจะไม่ผิดหวังกับการเดินทางจริงๆนะวันนี้บอกได้เลยว่า ไม่ผิดหวังกับการเดินทางครับ บริเวณ จุดชมวิวอะพี่น้องพามาดูอีกหนึ่งจุดครับผม
ดอกไม้สดก่อนนะจ๊ะ ตามศรัทธาใส่ได้
บอกตรงว่าวิวสวยมากครับ
และเอาดอกไม้ธูปเทียนเดินย้อนกลับไปที่เป็น
วิวมันได้จริงๆนะพี่น้องนะ
พระอาจารย์รับสังฆทานเลย
โทรศัพท์อาจจะย้อนแสงบ้างนะขออภัย
การไหว้พระพุทธก็คือระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่ฮะ เข้ามาในนี้ลมเย็นมาก ไปชมกันจุดต่างๆไปเลยครับพี่น้องนะ
ก็จะลง ที่รถนะจ๊ะ ให้เจ้าหน้าที่บุญสร้างพระอุโบสถเป็นวิหารทานจ้ะ
นี่ครับพี่น้องก็มีน้ำตกให้ได้ดูนะครับ
กองละห้าร้อยหล่อเสา
มานี่ร่มรื่นมาก
ถ้าจะร่วมซื้อปูนก็กองละหนึ่งร้อยจ้ะแต่ถ้ามีไม่ถึงก็ทำบุญตามศรัทธาจ้ะห้าบาทสิบบาทก็อธิษฐานหล่อเสาหรือว่าร่วมซื้อปูนกับคนอื่นได้เหมือนกันจ้ะ
เป็นสถานที่ที่งดงาม นะ มีน้ำตก ให้ชมบ้างน้องเนี่ย
อธิษฐานด้วยนะอธิษฐานยังจ้ะ
บรรยากาศ
อธิษฐานชื่อนามสกุลเนาะ
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากขึ้นมาด้านบน
ช่วยพระอาจารย์ซื้อปูนสร้างพระอุโบสถสร้างซุ้มสัพยะแล้วก็พิทักษ์ประชาชน
คุ้มค่ากับการเดินทางมาครับ
รับผิดด้วยพระอาจารย์แจกสิบเหรียญจ้ะ
นี่
ขออนุญาตมากนะ แบงค์พันมาแลกตรงนี้ถ้าจะแลกแบงค์
ครับ
แบงค์ร้อยก็ได้ห้าร้อยก็ได้ได้หมดหรือจะแลกแบงค์พันเลยก็ได้ แบงค์อะไรจ้า
อืม คุ้มค่ามากครับ มีน้ำตก
แบงค์ก็จะ
พามาดูน้ำตก
เขาลงไว้ว่าใครไม่มีแบงค์พันใส่แบงค์ร้อยได้เลยจ้ะ ใครจะแลกตังค์แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันรับเฉพาะเงินสด
วิวสวย